ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม Jaonai นะครับ วันนี้ ผมจะมาเล่นเกมส์zoobaนะครับ และก็เป็นเกมเดิมที่ ผม จะมาเล่นโชว์เหมือนเดิมนะครับเป็นเกมแรก เกมแรกที่ผมทำ ในช่องในคลิปแรกของช่องนะครับ ก็ไปดูกันด้วยนะแต่ผมต้องรับสมบัติเหมือนเดิมนะคะจังหวะนี้ วันนี้ผมจะมาเล่นทุกตัว ทุกตัวที่ผมมี เล่นทุกตัว ตาละหนึ่งตัวนะครับ ถ้าเกิดตาไหนสั้นก็จะเล่นอีกตาหนึ่ง จิ้งจอกนะครับ เสือ กิ้งก่า จิงโจ้ แล้วก็กระทิงนะครับ ที่ผมจะเล่นทั้งหมดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวที่ผมจะเล่นนะครับ เริ่มจากตัวจิ้งจอกเลยดีกว่า ดูก่อนว่ามีอัปเดตอะไร เฮ้ย มีอันนี้ท่านผู้ชม ใส่อันนี้เผื่อ ทำ skill ได้ เฮ้ย ผมลืมกดใส่ ใส่อันนี้แป๊บนึงนะครับ ไปเริ่มกันเลยโยโฮ ฮ่า มาแล้ว ผมเล่นแบบคนเดียวก่อน ผมจะเล่นแบบคนเดียวบ้างนะครับ เพราะว่าผมผมชอบเวลา ผมเล่นตัวจิ้งจอกแล้วอยู่แบบคนเดียว เมื่อก่อนผมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้โอ่งของเยอะนะครับ ปึ๊บ ข้อดีของตัวนี้คือมันจะแบบ เก็บเก็บทุกอย่างไว้ ตรงนี้ก็ skill ซ่อมแซมนะครับ ต้องไปยืมเหมือนเก็บของแล้วเราก็จะได้ item มาหนึ่ง item ตอนนี้ผมมีธนูเงิน ระเบิดเงิน แล้วก็ หางตัวก็ ใช้หนึ่งอัน แล้วก็เก็บอีกหนึ่งอัน ชึบแอป อืม ตัวข้างบน นก ยา ไม่โดน ไม่โดนเราสิท่าไม่เอา เอาสิ สิ ปิ้ง ปึ๊บหลบทัน ปิ้ง โป่ง อ่ะ เราก็โดนเหมือนกันนะครับ โอ้โห เราไม่มีฮิวด้วย ทำไงดี โอเค เราหนีไปเก็บฮิวหาฮิวก่อน ผมขอทหาร ฟึบ อืม เป็นไง สเต็ปการหลบ เป็นร่างแบบงง แบบนี้ วนมา ต้องตรงนี้ไปเลย มันไม่ได้อยู่ มันไม่ได้ โอ้โอโอ้โอ ยังไงกันนี่นะท่านผู้ชม ไงดี เอาไงดี ไงดี เอาไงดี ปะ เป็นไงเป็นการครับ อืม ทันมาครับไอ้หนู โอโน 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 แตกหนึ่ง ก็แอก <laughs> ช่างมันนะผู้ชม ผมคิวหนึ่งนะครับตอนนี้ ปกติผมเป็นคนที่คิวไม่เกินหกเลย คิวสูงสุดก็ห้าคนนะครับ เอาละเปลี่ยนตัว ต่อไปตัวเสือ ไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ ตัวเสือเวลาไปใกล้กล่องมันจะ มันจะข่วนเอาเองนะครับ แต่ถ้าเกิดมี skill ซ่อมแซมไม่รู้มันจะข่วนหรือเปล่า โอเค แบบคนเดียวแต่ต่อไปแบบห้าคนดีกว่า เสือก็จะมี skill วิ่งไวนะครับ โป่ง ข้อดีของมันคือระเบิดเร็ว เห็นไหม มันจะอันนี้เทนนะครับ เนี่ยขวดเองผมไม่ได้กดอะไรเลย คลิปแรกของช่องก็ทำไปแล้ว แบบนี้นะครับ บอกไปแล้วแบบนี้ไม่มีคนดู ไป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  เชฟ โอเค อืม ดูรอบๆ ชึบ อันแน่ คิดว่าจะพ้นสายตาพี่งั้นเหรอ โอ้โห อย่างแรงเลย โอโน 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 โน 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 ช่างมันนะผู้ชม ตัวต่อไป เล่นแบบห้าคนนะครับ ตัวต่อไป เอาเป็น กิ้งก่ากิ้งก่า เล่นแบบห้าคนกันเลย Let's go Let's go ตัวทองผมเล่นตัวทองดีกว่า จะได้มีอาวุธโหดๆตอนนี้ก็มีเต่ากับจระเข้เข้าเล่น จิงโจ้กับ กับกับกอริลลาตามนะครับ ศัตรู โหศัตรูตรงนั้นเต็มเลยเนี่ยตรงนี้ ชึบ กิ้งก่าหูเลือดสองขีดเวลสี่ สกิลก็หายตัว มีเป็นเป็นซ่อมแซมด้วย อุ๊ยถ้าเกิดนะมันไม่ได้เดี๋ยวมันขึ้นก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นธนูยิงรัว หาตัวทองตัวทองอยู่ตรงนั้นกันเหรอ โฮโนโฮโนโฮโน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 โฮโน โฮโน อาแฮม อาแฮมอาแฮมอาแฮม อาแฮมแตกหนึ่ง อาแฮม อาแฮมอาแฮม เรียบร้อยค่ะ อาแฮมเพื่อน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  เราจะอยู่กับเพื่อนเสมอ โหนั่นไงตัวทองเสร็จเพื่อนไปแล้ว ฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่ให้เพื่อนเห็นไหมเนี่ย go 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 เพื่อนจะไปวงทำไม เพื่อนแล้วนะจิงโจ้กับอ๋อลูกจิงโจ้น่ารักเชียว อันนั้นนั่นเพื่อนหรือเปล่า ไปไปไป ไปไปไป โอโน โอโน โป่ง เดือดตัวนี้เดือดนะครับเวลาเดือดผมขออภัยด้วยเพราะผมจะไม่พูด เวลาเดือดผมจะไม่พูดนะครับ ฮ่าแฮม เพื่อนอายไปไหนกันหมด เหลือจิงโจ้คนเดียวเหรอ โอ้ no เปิดมาเต็มเลยไม่เต็มไม่เต็ม ไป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  Oh no Oh no ห้าคนนี้สนุกนะครับ ได้กล่องด้วย โอเค มาแล้ว ตัวต่อไปตัวจิงโจ้ ไป go go away หุ้ยตัวทองอยู่ใกล้เล่นตัวทองตัวทองก็คือไอ้ยามที่มันแบบมีสีทองนะคะมันจะดรอปปืนโหดมาก ตัวนี้บอกเลย โอ้ no ตรงนี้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  โป้ง Oh no เออเพื่อนมันมีเพื่อนอยู่เว้ย มาหิว <laughs> ไป หิว ช่างช่างศัตรู เออ ศัตรูไม่ยิง ไม้เป็นอะไรกันเนาะ วงเพราะวงใช่ไหม โป้ง เคงการู เคงกระปู เคงตะปู ลุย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  โอโน โอโน เออ Oh no! Oh no! Oh no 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 no! Oh no! Oh no! Oh no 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 no! บายลาก่อย <laughs> ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชม อ้าวค้าง โอเคมาแล้ว นี่ตัวควายนะครับเอ้ยกระทิงนะครับขออภัย go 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 รอมันโหลดสักพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชม มาเล่นตัวทอง ตัวทองมาหาเรา ตัวทอง แล้วมาจุดเกิดเราด้วยนะ ประเด็น บอกได้แอม เคยโดนควายขวิดเป้า ไป ฮันแน่อยากตามเพื่อน เราแค่หิว อู้อยู่ดีๆตัวทองก็ โป้งขวิดตาย <laughs> ผมได้นะ <laughs> โอเค ตานี้ต้องอยู่ให้ได้ที่หนึ่งนะครับ ตานี้ผมต้องอยู่ให้ได้ที่หนึ่ง เชิบ ฮิว ชื่อของผมคนไทยเป็นพระนะครับ ไม่ได้หมายว่าผมบวชพระนะครับ ไม่ได้หมายว่าผมบวชเณรนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าคนไทยเป็นพระเจ้า และทีเนี้ย เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ พื้นที่ไม่พอ แล้วผมแล้วผมแก้ชื่อใหม่ไม่ได้แล้วด้วย แล้วมันก็ค้างอยู่ที่ชื่อคนไทยเป็นพระนะครับ และนั่นแหละ ชีวิต <laughs> เป่า ตรงตรงนี้เก็บอ๋อโนเพื่อนน้อยไม่เห็นเพื่อนโทษที โอ้ยหน่อย โอ้หน่อยโอ้หน่อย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  แพนกวินดูดเลือดแพนกวินไม่มีเขี้ยวนะเฮ้ย โอ้โห คะแนนไม่ได้แอม ไม่ได้แอม คะแนนบอกได้แอมโป่ง ควายเจอกอริลลาหน่อยโอ้ยกระทิง อ๋อโน อ๋อโนอ๋อโน ฮิวก่อนจัดตายโอเคอ๋อโน อ๋อโน โป่งแตกหนึ่ง ทำไมมันชอบปาระเบิดกันจังวะ นี่ไงที่หนึ่ง ผมชิวสี่ เอ็ม วี พี คือเต่านะครับ เอ้ย โอเค ตัวควายผมไม่อัพได้กล่องอีกแล้ว ดาวเต็ม เต็มเลยนะครับ ไม่มีให้เก็บ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ